สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เริ่มแล้วเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรีค่ะ ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายภัคพัฒน์ สงวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ชะอำเพชรบุรี หอการค้าจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี โดยการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมณ จุดชมวิวชายหาดชะอำเพชรบุรี โดยมีนายพันทัศน์ หิรัญจิระวงศ์ ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสนาะ กลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี นายวสันต์กิติกุล นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตกเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ นางสาวจินตนาปิ่นสุภาพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี นายนิติวงศ์วิชาสวัสดิ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเพชรบุรี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเทศบาลเมืองชะอำและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียงกัน ภายในงานได้มีการแสดงเดินแบบผ้าลายไทยและผ้าลายบูด้าสามรส นำโดยนายภัคพัฒน์ สงวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี และภรรยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมงานร่วมเดินแบบ ซึ่งหอการค้าเพชรบุรีนำเอาอัตลักษณ์วิถีชีวิตอาหาร และวัฒนธรรมชาวเพชรบุรี ร่วมออกแบบลายผ้าและการสาธิตการทำอาหารโดยเชฟชุมพล นายชุมพลแจ้งไพร ทูตอาหารเพื่อความยั่งยืนคนแรกของโลก ที่มาสร้างสรรค์เมนูพิเศษ โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นผสานความร่วมสมัย ถ่ายทอดเสน่ห์อาหารเมืองเพชร นอกจากนี้ยังเชิญศิลปินมาวาดรูปเกี่ยวกับอาหาร เพื่อนำไปประมูลการกุศล ภายในงานมีจุดถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ และกิจกรรมหลากหลาย บูธจำหน่ายอาหารดีอาหารเด่นของจังหวัดเพชรบุรี ทั้งอาหารคาวหวานหลากหลายเมนู ชิมอาหารทะเลสดๆที่รังสรรค์ผ่านการปิ้งย่างพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด รวมไปถึงอาหารพื้นถิ่น อาหารเมนูพิเศษกว่า หกสิบ บูธ พร้อมชมดนตรีโฟกซอง การแสดงบนเวทีกลาง รำวงย้อนยุค กลางบรรยากาศธรรมชาติริมทะเลหาดชะอำ อัยการจังหวัดหัวหินจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ ด้วยรัฐบาลได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐได้แสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาทในฐานะข้าของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สู่แก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป สำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน ได้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีอันทรงเกียรตินี้จัดขึ้นภายในอาคารสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน ซอยหัวหิน สอง อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวชิระหัสดีพงษ์ อัยการจังหวัดหัวหิน เป็นประธานในพิธี มีร้อยตำรวจเอกธราทิพย์เพ็งบุญชู อัยการประจำจังหวัดสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวรายงาน จากนั้นประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และร่วมลงนามถวายพระพร ภายในงานมีนายสมเกียรติชัยวีรสกุล อัยการประจำจังหวัดสำนักงานอัยการสูงสุด รองอัยการจังหวัดหัวหิน ข้าราชการฝ่ายอัยการ บุคลากรของสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน พร้อมด้วยนายวรพจน์ลิมาคม คณะกรรมการและที่ปรึกษาคณะกรรมการภาคประชาชนสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน และคณะทำงานที่ได้รับการแต่งตั้งเข้าร่วมพิธี โดยข้าราชการฝ่ายอัยการแต่งเครื่องแบบชุดปกติขาว คณะกรรมการและที่ปรึกษาคณะกรรมการแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาประธานในพิธีนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาวะโลกร้อน เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการร่วมกันปลูกต้นไม้ที่ประกอบด้วยพันไม้ต่างๆ อาทิไม้มะค่า ไม้ตะแบก ไม้ประดู่ ไม้มะขาม และอีกหลากหลายพันธุ์จำนวน สองร้อย ต้น ด้านหน้าและด้านหลังสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน ประมงอำเภอหัวหินร่วมกับชาวบ้านจับปลาหมอคางดำค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติศักดิ์บัวลาดประมงอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนายปาโมชสุวรรณชาติประธานกลุ่มประมงเรือเล็กบ้านเขาเต่า ชาวบ้านในพื้นที่และนอกพื้นที่กว่า สามสิบ คน ช่วยกันจับปลาหมอคางดำ โดยใช้แหและตาข่ายดักปลา ที่บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอำเภอหัวหิน ท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปลาย พบจำนวนปลาหมอคางดำหลายร้อยตัวที่ติดมากับแหและตาข่ายดักปลา ซึ่งปลาที่จับมาได้ชาวบ้านจะนำไปแปรรูปและประกอบอาหารรับประทานกันในครัวเรือนนายกิติศักดิ์บัวราชประมงอำเภอหัวหินกล่าวว่า วันนี้ได้ความร่วมมือจากพี่น้องชาวประมงทั้งเขาตะเกียบเขาเต่าสมอเรียง หลายคนมาช่วยกันกำจัดปลาหมอคางดำ ชาวบ้านมาช่วยกันประมาณ สามสิบ กว่าคน จับปลาหมอคางดำได้ประมาณ ห้าสิบ กว่ากิโลกรัม ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ในอ่างเก็บน้ำเขาเต่าถือว่ามีเยอะ แต่การกำจัดนั้นต้องหาวิธี เพราะว่าอ่างเก็บน้ำมีบริเวณกว้างน้ำลึก ส่วนใหญ่ต้องใช้ตะข่ายดักปลา และก็มีการทดลองใช้แหทอดแต่ก็อาจจะได้เห็นในปริมาณน้อย เราจะหาวิธีกำจัดต่อไป ส่วนเรื่องของการจับปลาหมอคางดำไปขาย ตอนนี้นโยบายรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ อยู่ระหว่างพิจารณาแต่ได้ข่าวคร่าวๆ ก็คือรับซื้อกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ถ้ามีการรับซื้อปลาหมอคางดำปริมาณอาจจะลดน้อยลง เป็นการกระตุ้นให้ชาวบ้านช่วยกันกำจัด ก็จะทำให้ปริมาณปลาหมอคางดำน้อยลงไปด้วย ส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอหัวหินปลาหมอคางดำมันจะแพร่ระบาดเกือบทุกคลอง แต่จะมากจะน้อยอยู่กับขนาดของคลองและความหนาแน่นของปลา
วันนี้ก็ได้ความร่วมมือจาก พี่น้องชาวประมงนะครับ มีทั้งเขาตะเกียบนะครับ แล้วก็เขาเต้าสมอเลี้ยง แล้วก็ หลายๆคนนะครับ ที่มาช่วยกันกำจัดปลาหมอซี่ข้างดำครับ วันนี้ก็ชาวบ้านประมาณ สามสิบกว่าคนนะครับ วันนี้ก็ได้จับไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ ห้าสิบโลนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับขณะขณะนี้นะครับ ตอนนี้นะครับในในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีเยอะครับ แต่การกำจัดเนี่ยต้องหาวิธีนะครับ เพราะว่าอ่างเก็บน้ำมีบริเวณฟ้างนะครับ แล้วก็น้ำลึกนะครับ ส่วนใหญ่ ต้องใช้ตะขัดนะครับ อ่านะครับ แล้วก็มีการทดลองใช้แหนะครับ แต่ก็อาจจะได้ในปริมาณน้อยนะครับ เราจะหาวิธีกำจัดต่อไปครับ อ่าถ้านโยบายรัฐบาลนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ อยู่ระหว่างพิจารณานะครับ ได้ข่าวคร่าวๆก็คือรับซื้อโลละสิบห้าบาทนะครับ ถ้ามีการรับซื้อเนี่ยปริมาณอาจจะลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ชาวบ้านช่วยกันการกำจัดนะครับ แล้วก็ทำให้ปริมาณสัตว์น้ำชนิดนี้น้อยลงไปด้วยนะครับ
โฮมโปรหัวหินจัดงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปรดแรงค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอิสรพงษ์ทองมณีผู้จัดการโฮมโปรสาขาหัวหิน พร้อมด้วยนางสาวรสสุคนคำไทยสงฆ์ผู้จัดการส่งเสริมการขายโฮมโปรสาขาหัวหิน นำพนักงานโฮมโปรกว่า หกสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ศาลพระพรหมเจ้าที่ เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นนายอิสรพงษ์ทองมณีผู้จัดการโฮมโปรสาขาหัวหินตัดริบบิ้นเปิดงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโป แฮชแท็กแรงห้ามพลาด ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวรสสุคนคำไทยสงฆ์ผู้จัดการส่งเสริมการขายโฮมโปรสาขาหัวหินกล่าวว่า งานดีๆซูเปอร์เอ็กโปปีนี้เป็นรอบที่สองแล้ว เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเข้ามาช็อปสินค้าที่สาขาหัวหิน ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซูเปอร์ดีลลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีแบรนด์ต่างๆมากมายสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมด้วย ส่วนสมาชิกเก่าที่ซื้อสินค้ากันอยู่แล้ว เรามีคะแนนสามารถนำมาแลกเป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางโฮมโปร ทางโฮมโปรยังมี cashback เงินคืนให้อีกถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้อย่าลืมเข้ามาช็อปกันได้ที่โฮมโปรสาขาหัวหิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ซูเปอร์เอ็กโปสาขาหัวหินสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวพี่น้องอำเภอหัวหินชะอำและก็ปราณนะคะ ยังไงงานดีๆซูเปอร์เอ็กโปปีนี้รอบที่สองแล้วนะคะ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้ามาชมเข้าเข้ามาช็อปสินค้าที่สาขาหัวหินนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะซูเปอร์ดีลนะคะลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆมากมายสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมด้วยนะคะ ส่วนสมาชิกเก่านะคะ ที่ซื้อสินค้ากันอยู่แล้วนะคะ เรามีคะแนนสามารถนำมาแลกเป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ และเราช็อปสินค้ากันมากมายแล้วนะคะ ทาง โฮมโปรยังมี cashback เงินคืนให้อีกถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ เข้ามาช็อป ได้ที่โฮมโปรสาขาหัวหินนะคะ พบกันตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ เรียนเชิญพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV News Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ